มาถึงกรรมที่ว่าโดยการค้าสัตว์ป่าท่านผู้ฟัง ไม่ใช่เรื่องเล่าแต่เป็นเรื่องจริง ยายคนที่เล่าให้ฟังนี่อายุมากแล้วผมขาวแล้ว เล่าให้ฟังว่า ข่าวที่เขาจับพวก เอาสัตว์ป่าส่งขายร้านอาหารป่านะ บางทีส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยจะบอกให้นะที่บ้านแกนะสมัยก่อนโน้นน่ะ มีคนค้าขายสัตว์ป่าบ้านใหญ่ที่ดินเยอะกว้างๆเยอะ ราวๆปีอะไรแกก็จำไม่ได้หรอกมันก็สัก30 กว่าปีผ่านมาแล้ว แกบังเอิญไปซื้อบ้านอยู่ใกล้กับบ้านนั้นเขาก็รู้จักกัน ก็รู้ว่าเขาค้าสัตว์ป่าแต่ว่าเขาบอกว่าเขาทำอย่างถูกกฎหมาย แกก็ไม่รู้ว่ามันถูกกฎหมายแบบไหนก็พยักหน้าเออออไปกับเขาไปไม่นึกว่าเขาทำผิดคิดร้ายแรงอะไร ทีนี้บ้านนี้เขามีบ้านที่อื่นด้วยเขาว่าซื้อที่เอาไว้หลายแปลงเอาไว้เป็นมรดกตกทอดให้ลูกๆ เขามีลูก3 คนคนโตเป็นผู้หญิงคนกลางผู้ชายคนเล็กก็เป็นผู้หญิงอีก เด็กพวกนี้ในวันเก่าก่อนปีโน้นก็ยังเด็กๆกันอยู่10 ขวบกำลังเรียนหนังสือกัน เขาจะมีคนขับรถพาไปส่งโรงเรียนเพราะว่าเขาเป็นคนมีเงิน เขาร่ำรวยจากอะไรก็ไม่รู้อาจจะค้าสัตว์ป่านั่นก็ได้ บ้านนี้เขามีรถเข้ารถออกอยู่ไม่ขาดกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นเขาก็มีแขกไปมาหาสู่ลูกค้าเขาแหละมาซื้อบ้างมาส่งของบ้าง ทีแรกก็มองมองทีหลังแกก็ไม่มองแล้วไปมองเขาทำไมไม่เห็นจะได้อะไรขึ้นมา สองผัวเมียที่หากินกับสัตว์เนี่ยเขาชอบแต่งเนื้อแต่งตัวกันทั้งผัวทั้งเมีย ทองเส้นโตๆสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือนาฬิการาคาแพงๆสวมติดข้อมือเอาไว้ เขาใช้ของดีๆกันหรูหราเกินกว่าใครๆในละแวกนั้น อาเสี่ยคนเป็นผัวนี่แต่งตัวเป็นเสี่ยคนก็เรียกเสี่ยคนเป็นเมียก็แต่งตัวเหมือนคุณนาย พวกไฮโซไฮซ้อคนก็เรียกคุณนาย ไม่มีใครว่าอะไรเขาหรอกมีแต่จะชมว่าเขาทำมาหากินเก่งกันน่ะ วันเวลาที่ผ่านไปก็ทำให้ลูกๆของเขาเติบโตแล้วก็ทำให้คนโตๆเป็นผู้ใหญ่แล้วก็แก่ตัวไป ครอบครัวนั้นก็เหมือนกับ ครอบครัวอื่นละไม่ว่าใครก็ต้องสูงอายุขึ้นเรื่อยๆลูกๆเรียนจบทำงานกันก็แต่งงานกันจัดงานไล่ๆไม่ห่างกันนักเว้นปี2 ปีเท่านั้นมีหลานให้ปู่ย่าตายายเชยชม แต่ว่ามันแปลกที่ว่าเด็กๆที่เป็นหลานเนี่ยเกิดมาไม่ค่อยจะแข็งแรง ไม่ค่อยจะสมบูรณ์กันเลยอ่อนแอบ้างพิกลพิการก็มีมันแปลก ลูกสาวคนโตชื่ออะไรไม่รู้หล่อนแต่งงานกับอาเสี่ยร้านทอง ย้ายออกไปอยู่บ้านสามีไปทำทองหรือไปขายทองอะไรเนี่ย ลูกคนแรกเป็นผู้หญิงคลอดออกมาตัวเล็กนิดเดียว นะยายเห็นเขาเอามาที่บ้านเด็กอะไรตัวเล็กขนาดนั้น คือในสายตาของแกนี่คิดว่าเด็กคนนี้ไม่น่ารอด แล้วทำไมเด็กไม่สมบูรณ์ ก็โทษว่าแม่ไม่ค่อยบำรุงตอนที่ตั้งท้องอยู่ แต่ก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้แล้วคนจีนเขารู้กันดีว่าจะทำอย่างไรกับคนท้อง แกคิดว่าจะต้องเป็นเพราะเหตุอื่นถึงเป็นอย่างนั้นเด็กหญิงตัวเล็กๆนั่นไม่แข็งแรงเลยสมองก็ไม่ดี เขาเรียกอะไรพัฒนาการช้ามาอะไรอย่างนั้นนะทั้งที่เขาพร้อมทุกอย่างนะ คนมีเงินนะจะเอาอะไรก็ได้ไม่ว่าอาหารการกินการอยู่ยูกยาหมอขอให้บอกเถอะ หรือขอให้รู้เถอะว่าอย่างไหนดีเขาจะหามาให้หลานให้ลูกเขาจนได้นั่นแหละ เด็กคนนั้นสมองช้าปัญญาอ่อนนี่ชาวบ้านเขาซุบซิบกัน แกก็ไม่กล้าอย่างนั้นแกกลัวลูกหลานจะเป็นอย่างนั้นบ้าง สงสารหัวอกคนเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย พอเข้าโรงเรียนก็ต้องไปเรียนที่โรงเรียนเด็กพิเศษ ที่แบบเดียวกันเนี่ยจะไปเล่าเรียนฝึกฝนกัน ยายของเด็กพูดให้ฟังบอกว่าอีกหน่อยหลานก็เก่งเหมือนกับเด็กทั่วไปนั่นแหละครูที่โรงเรียนนี้เขาเก่งเขามีประสบการณ์ แม่ของเด็กคนนี้อยากจะมีลูกอีกสักคนก็เลยชะงักไปหวั่นวิตกกลัวว่าลูกที่เกิดมาจะเป็นอย่างนี้อีก ถ้าเป็นอีกคนละแย่เลยก็เลยรีรอกันอยู่ ทีนี้มาพูดถึงลูกชายของครอบครัวนี้บ้างก็แต่งงานมีเมีย ทีแรกเอาสะใภ้เข้ามาอยู่ในบ้านแต่ว่าลูกสะใภ้ไม่ยอมอยู่เพราะอยู่ไม่ได้ไม่ชอบกลิ่นในบริเวณบ้านที่มีแต่สัตว์ ก็เลยพากันไปซื้อบ้านอยู่ต่างหากคู่นี้ก็เหมือนกัน พอมีลูกคลอดออกมาเอาอีกแล้วเด็กเกิดมาประหลาด มือและเท้าพิการไม่ใช่มีนิ้วอย่างเด็กทั่วไป แต่ว่ามีสิ่งที่ดูเหมือนกับนิ้วมือนิ้วเท้าเพียงแต่ว่ามันกระเดียดไปเหมือนเท้าของพวกเสือมากกว่านิ้วกุดกุดด้วนด้วนมีเล็บโผล่โผล่ออกมา ยายคนที่เล่าให้ฟังนี่แกบอกแกไม่เห็นนะไม่กล้าไปยุ่งไปขอดู เขาอุ้มมาที่บ้านนั้นเหมือนกันเขาสวมถุงมือถุงเท้าปกปิดเอาไว้ เป็นเด็กผู้ชายแข็งแรงดีเสียแต่ว่ามือกับเท้าเป็นอย่างนั้น เห็นว่าจะต้องมีการผ่าตัดตกแต่งกันต่อไปให้ดูดีกว่าที่เป็นอยู่ หัวอกพ่อแม่และคนเป็นปู่เป็นย่าก็ย่อมจะต้องเสียใจกันมากเป็นธรรมดาแต่ว่าจะทำยังไงได้ไม่มีใครอยากให้เป็นน่ะ ทีนี้อีกคนหนึ่งนี่เป็นลูกสาวคนสุดท้องเลยแต่งงานแล้วไม่ได้ออกไปไหนเพราะว่าพ่อแม่ยกบ้านหลังใหญ่ให้เป็นสมบัติ ก็เลยช่วยงานอยู่ในครอบครัวดั้งเดิมนั่นแหละ ลูกสาวคนเล็กดูจะเป็นคนที่เรียบร้อยกว่าลูกสาวคนพี่ คนนี้ไม่ค่อยพูดอ่ะจะยิ้มซะมากกว่า พอตั้งท้องก็ได้ยินว่าแพ้ท้องแปลกๆอยากจะกินของสดๆคาวๆแล้วกินแบบดิบๆซะอีกด้วย ยายแกบอกได้ยินแล้วขนลุกนึกไปตามประสาว่ามันน่ากลัว มีบางคนพูดให้ได้ยินกับหูว่าสงสัยลูกยักษ์ลูกมารจะมาเกิดในท้อง แค่ได้ยินก็ผวาแล้วมาพูดออกมาอย่างนั้นถ้าญาติก็มาได้ยินเอาไปบอกกันนะเป็นเรื่องเชียว ปรากฏว่าเด็กออกมาเป็นผู้หญิงเล่ากันว่าอยู่ได้เพียง3 ชั่วโมงก็หมดลม เป็นเด็กตัวดำๆตัวเล็กเหมือนกับลูกกรอกหมอบอกไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์อวัยวะสำคัญภายในอะไรสักอย่างไม่ดี เสียใจกันไปไม่ว่าพ่อเด็กหรือว่าคนเป็นตาเป็นยาย ต่อมาก็ตั้งท้องอีกก็ระวังกันมากตรวจครรภ์กันตามกำหนดที่หมอนัดบำรุงกันอย่างดีประคับประคอง อยู่ใกล้หมออย่างนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอีก คราวนี้เกิดแพ้ท้องโอกอากแต่ไม่ได้อยากจะกินอะไรเป็นพิเศษนะ พอเด็กคลอดออกมาเป็นผู้หญิงอีกผิวขาวหน้าตาน่ารักอาการครบมือเท้าสมบูรณ์ดีใจกันมาก แต่ก็มีบางอย่างบกพร่องจนได้นั่นก็คือเด็กพูดไม่ได้เด็กเป็นใบ้ เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้ พอรู้ก็มีลูกอีกคนคลอดออกมาเป็นผู้ชาย คนนี้ไม่น่าจะเป็นอะไรปกติเหมือนเด็กทั่วไป แต่ก็มารู้กันในภายหลังว่าสมองเขาไม่ค่อยดี ถ้าเป็นคนสมัยก่อนเขาก็จะพูดว่าเด็กคนนี้ปัญญาทึบ พวกพี่ๆคือลูกสาวคนโตและลูกชายคนรองพวกนั้นต่างก็ไม่กล้าจะมีลูกเพิ่มอีกเพราะว่าหวาดกลัวที่เด็กจะเกิดมาบกพร่อง จะมีใครสักคนบ้างไหมที่คิดหาสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร คนเป็นปู่เป็นตานั่นคิดไหมคนเป็นย่าเป็นยายคิดไหม เข้าใจว่าพวกเขาคงจะไม่คิดอะไรกันเลย เขาไม่ค่อยได้ทำบุญทำทานกันอย่างนั้นเหรอรวยจริงแต่ว่าไม่ทำบุญไม่ให้ทานมันก็แย่ ก็มารู้ในภายหลังจากเสียงซุบซิบนินทาของชาวบ้านพูดกันว่าที่บ้านนี้ไม่ถูกรบกวนจากเจ้าหน้าที่ของรัฐก็เพราะว่าเขาส่งสวยคือต้องจ่ายไปเป็นค่าอะไรสักอย่าง เพื่อให้ดำเนินธุรกิจนี้อย่างราบรื่น ตลอดไปจนกว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างมาเปลี่ยนแปลง การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการนำส่งสัตว์ป่าไปที่ร้านอาหารนี่มันโหดเกินไป อยู่มาวันหนึ่งเกิดเรื่องร้ายขึ้นเป็นข่าวให้สะดุ้งกันข่าวว่าเสี่ยค้าสัตว์ป่านะจบชีวิตเสียแล้วที่ในป่าลึก โดนพวกหาของป่ามันเอาก้อนหินทุ่มใส่หัวแล้วปาดคอด้วยมีดคมกริบเลย จุดประสงค์ที่ทำก็เพราะต้องการข้าวของเงินทองทรัพย์สินที่เสี่ยเอาติดตัวไป แม้ว่าจะไม่เอาออกมาสวมใส่แต่ก็ถอดเก็บไว้ในกระเป๋าสะพายที่ติดตัวไว้พวกนั้นมันก็รู้ดีว่ามีทรัพย์สินต่างๆหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำหนักไม่ต่ำกว่า10 บาท แล้วยังจะพระเลี่ยมทองอีกหลายองค์อีกทั้งปืนพกทั้งเงินสดและนาฬิกาเรือนทอง ฝังเพชรนะยังมีอย่างอื่น แหวนทองคำวงโต แต่พวกคนร้ายก็จนมุมถูกรวบตัวได้ในภายหลังยอมรับสารภาพว่าอยากจะได้ทรัพย์สินเกิดความอยากได้ชั่ววูบ หน้ามืดขึ้นมาก็เลยออกอุบายให้เสี่ยนั่งพักก่อน แล้วก็ แอบไปข้างหลังยกก้อนหินทุ่มใส่แล้วเชือดคอด้วยมีดเอาข้าวของไป คนที่ทำมาหากินอย่างนี้จุดจบไม่สวยงามอย่างนี้ล่ะครับต้องตายโหงตายด้วยอาวุธของมีคมอะไรสักอย่าง แต่ขนาดว่าสามีตายไปแล้วคนเป็นเมียก็ยังไม่รู้จักคิดไม่ได้ฉุกใจเลยยังคงดำเนินธุรกิจค้าสัตว์ป่าต่อไป สัตว์ตัวแล้วตัวเล่าไม่ว่าจะเสือตัวนิ่มงูต่างๆเก้งกวางอะไรที่ไอ้พวกบ้ากินอาหารแปลกๆแบบเปิบพิสดารชอบกินเนี่ย ก็ยังมีส่งไปอย่างต่อเนื่อง แทนที่คุณนายนั่นจะคิดถึงว่าทำไมหลานๆคลอดออกมาเป็นอย่างนั้นกันไปหมด แล้วที่ผัวตายอนาถอย่างนั้นก็เป็นเพราะทำบาปกรรมหนักหนาสาหัสอะไรเอาไว้หรือเปล่าไม่อะไม่คิดเลย คิดแต่ว่าจะค้าขายชีวิตคนอื่นต่อไป เงินทองได้มาจากเลือดเนื้อและชีวิตลมหายใจของสัตว์พวกนั้น มันทำอะไรให้นะถึงได้เอามันไปส่งขายเอาเงินเข้ากระเป๋า คุณยายที่เล่าบอกว่าฉันไม่ชอบใจเลยแต่ฉันทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่เล่าเรื่องเหล่านี้ให้คนที่ ยินดีจะฟังได้รับรู้กันแล้วก็จะหาทางช่วยสัตว์พวกนั้นได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเป็นจิตสำนึกของคนพวกนั้น แกเล่าต่อไปว่า แม้แต่คุณนายที่หากินกับชีวิตคนอื่นที่เป็นม่ายก็ยังไม่อาจจะรอดพ้นจากเวรกรรม ขับรถเก๋งแต่งตัวเป็นคุณนายไปจ่ายตลาดทองหยองเต็มตัว แหวนเพชร7 กะรัตสวมติดนิ้วแล้วเป็นยังไงอยู่ไหมมันเตะตาไอ้พวกวัยรุ่นหิวยาทั้งหลายที่ ไม่ใช่ยากินแก้โรคน้ำยาบ้า พอคุณนายเดินมาเปิดประตูรถมันก็ประกบดันตัวเข้าไปปิดประตูเอามีดจี้ ให้ปลดของต่อสู้มันก็เลยแทงแล้วขับรถออกไปรูดทรัพย์เสร็จแล้วทิ้งศพไว้บนรถนั่นแหละ เพ่นหนีไปพร้อมกับทรัพย์สินต่างๆมีคนเห็นหน้ามันช่วงที่ลงมืออุกอาจก็เลยโดนตำรวจตามรวบตัวมาได้ทีแรกไม่ยอมรับสารภาพแต่ตำรวจเขาเก่งเขามีวิธีของเขา จนในที่สุดก็ยอมเปิดปากเล่าจนหมดเปลือก ว่าอยากจะได้เงินไปซื้อยาเสพแล้วก็เอาเงินไปเที่ยวกัน พ่อก็ตายแม่ก็ตายเหลือแต่ลูกๆลูกสาวคนสุดท้องที่ครอบครองบ้านหลังใหญ่และกิจการนั้นเกิดคิดได้หลังจากไม่เหลือพ่อแม่อีกแล้ว ก็เลยเลิกกิจการนั้นไปอย่างเด็ดขาดแล้วก็ขายบ้านย้ายไปอยู่ที่อื่น ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษท่านผู้ฟัง สมัยก่อนนี้ย้อนหลังไป ในอดีตนี่ตลาดสดตามหมู่บ้านแล้วก็ตำบลนี่ยังไม่มีอาหารการกินเราจะต้องไปหามาเอง คือผักก็จะหาจากป่า พวกปลาพวกเนื้อ ก็จะต้องออกไปล่าไปหามาเอง แม้ว่าจะมีเงินเป็นกองก็หาซื้อทำเอามากินไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครขาย ผิดกับทุกวันนี้ที่ประเทศไทยเจริญขึ้นมากอาหารการกินหาง่าย ขอให้มีเงินซื้อเพียงแต่แวะซื้อตามตลาดสดในตำบลและก็หมู่บ้าน หากอยากจะกินอะไรพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวนี้บ้านป่านี่กลายเป็นสวรรค์ไปแล้ว เนรมิตอาหารการกินได้สบายขอเพียงอย่างเดียวเงินนะมีไหม อยากกินอยากทานอะไรได้ทั้งนั้น มนุษย์เองก็มีความฉลาดขึ้นรู้เท่าทันธรรมชาติ ปลาในหนองในห้วยสมัยก่อนใครคิดเอามันมาเลี้ยงไว้กินไว้ขายบ้างไม่เมีย กบร้องอบอบอยู่ในรู ก่อนนี้ไม่เคยมีใครคิดเอามันมาเลี้ยงขายหรือว่าเลี้ยงเป็นอาหารอยากจะกินมันก็จะต้องไปหาไปขุดเอาตามรูในห้วยในหนอง พูดง่ายๆว่าสัตว์ทุกประเภทมนุษย์เลี้ยงได้เพาะพันธุ์ได้ ไม่ต้องออกไปล่าตามป่าตามรูเสี่ยงเปล่าๆเห็นไหมว่าโลกเจริญขึ้นเยอะ ก็ทำให้ปริมาณของคนทำบาปเนี่ยน้อยลง สมัยก่อนนี่คุณนิรันดร์ยังเป็นเด็กกับพ่อกับแม่เข้าวัดฟังเทศน์ แกก็ตามเข้าไปไม่เคยขาดแต่ไม่รู้หรอกว่าบาปบุญนั้นมันเป็นยังไง เข้าวัดตอนเช้าพอกลับมาถึงบ้านก็ชวนกันไปหาปลาไปล่าสัตว์กันเป็นอาหาร ให้ทั้งความสนุกและตื่นเต้น ขืนไม่ไปก็จะเอาอะไรมาเป็นอาหารแล้วจะกินผักกับเกลือมันก็ไม่อร่อย ไม่เหมือนกินกับแกงปลาแกงเนื้อ ลุงปุ่นนี่แกอยู่บ้านนาดีครับ นาดีดีแต่ชื่อนาข้าวไม่พอกินสักปี ไม่รู้เรียกบ้านนาดีได้ยังไง อาชีพหลักๆก็คือทำนาซึ่งสืบสานกันมาหลายชั่วอายุคน คุณนิรันดร์เป็นญาติกับลุงปุ่น ก็เลยเดินออกเดินเข้าบ้านลุงปุ่นเป็นประจำสมัยยังเด็กนั่น บางวันยังไปกินข้าวเที่ยงข้าวเย็นบ้านลุงปุ่นเลยเพราะบ้านลุงปุ่นมักจะมีอาหารดีๆให้รับประทานกับข้าวเหนียวร้อนๆเสมอ อาทิเช่นแกงนกเปล้านกเขาแล้วก็นกกระทา บางวันก็จะมีแกงอ่อมพวกแลนก็คือตะกรวด ลาบเก้งหรือไม่ก็หมูป่า เพราะว่าลุงปุ่นนี่แกเป็นนักล่าสัตว์มือฉมังเลยทีเดียว ทุกวันตั้งแต่เช้ามืดลุงปุ่นแกจะตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อเข้าป่าล่าสัตว์ อาวุธของแกก็คือปืนแก๊ปแม่แต่แกยิงปืนแม่นนะ ขนาดว่าหมูป่าหรือว่าเก้งวิ่งผ่านหน้าแกยิงสวนไปยังไม่เคยพลาดเลยตัวไหนตัวนั้นน่ะเสร็จทุกราย ชื่อเสียงในความเป็นนักล่าของแกก็เลยดังไปทั้งตำบลนอกจากนี้แกยังเป็นผู้รู้เกี่ยวกับ ที่ดักสัตว์ประเภทนกอีกต่างหากว่านกแต่ละชนิดนั้นมันจะหาอาหารยังไงที่ไหนเมื่อไหร่ ถ้าอยู่บนต้นไม้ก็คือมันมากินต้นไม้ที่กำลังสุก นกมันจะมากันเป็นฝูงฝูงละเป็นสิบสิบตัว ถ้าแบบนี้ลุงปุ่นจะอาศัยปืนแก๊ปหรือหน้าไม้ของแกเลือกยิงเอาตัวใหญ่ๆอ้วนๆซึ่งการไปดักยิงนกแบบนี้ชาวบ้านทั่วไปเขาก็ทำกันอยู่แล้วเวลานั้น แต่ว่าลุงปุ่นแกทำแปลกไปกว่านั้นแล้วก็จับนกป่าที่มันมาเป็นฝูงนับร้อยๆตัวได้ไม่ยากเลย การจับนกได้ทีละมากๆในส่วนมากจะเป็นนกเปล้า นกเปล้าจะเป็นนกตัวออกเขียวๆลักษณะหน้าตาของมันจะเหมือนนกเขา เพราะว่ามันเป็นนกอยู่ในตระกูลเดียวกันตัวของนกเปล้านี่จะโตกว่านกเขาเล็กน้อย นกเปล้าเวลามันไปหากินมันจะไปกันเป็นฝูงฝูงละ20-30ตัว หรือบางครั้งจะเป็นร้อยๆการจะจับมันนั้นยากเพราะมันเป็นสัตว์ขี้ระแวงได้ยินเสียงอะไรนิดอะไรหน่อยก็พากันฮือบินหนีทันที แต่ว่านักล่านกอย่างลุงปุ่นแกมีวิธีของแก เมื่อไหร่ที่แกเห็นฝูงนกเปล้าลงไปกินเอือด เอือดเป็นภาษาทางอีสานเอือดจริงๆแล้วก็คือดินโป่งนั่นแหละครับ เอือดนี่จะมีรสเค็มบรรดาสัตว์ป่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์สี่ขา จะอาศัยเอือดหรือว่าดินโป่งเนี่ยเป็นยารักษาโรครักษาแผลของมัน ลุงปุ่นจะใช้ตาข่ายผืนใหญ่ไปดักคอยเวลาพวกนกลงมากินเอือดทีละมากๆแล้วก็ค่อยใช้วิธีของแกจับส่วนจะทำแบบไหนนั่นคุณนิรันดร์อธิบายไม่ถูกอะ แต่ละครั้งจะจับนกเปล้าและนกเขาได้จำนวนเป็น 20-30 ตัวบางวันได้เป็นร้อยก็เคยมี แกก็เล่าให้คุณนิรันดร์แล้วก็ใครต่อใครฟังว่าทุกครั้งที่แกเอาตาข่ายจับนกได้ นกเปล้าที่ดิ้นหนีตายอยู่ในตาข่ายแต่ละตัวจะอ้วกออกมา เหมือนกับจะบอกว่ามันไม่ได้ไปขโมยอะไรใครกินทำนองนั้นน่ะ สิ่งที่มันกินเข้าไปเป็นเพียงดินเค็มและกินเพื่อเป็นยาเท่านั้นนะดูดิ ลุงปุ่นเล่าต่อว่าบางครั้งเห็นพวกมันก็สงสารเหมือนกัน พวกมันเหมือนกับจะรู้ตัวว่าจะต้องตายอย่างแน่นอนนกทุกตัวจะแสดงอาการหงอยเหงาแววตาเศร้าอย่างเห็นได้ชัด แต่จะทำยังไงได้ในเมื่อมันเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของคนนี่ลุงปุ่นแกว่างั้น ไอ้เจ้าสารที่เป็นลูกชายของลุงปุ่นจะตื่นเต้นดีใจเมื่อเห็นพ่อจับนกมาทำอาหารได้ทีละมากๆนอกจากจะทำแกงทำลาบแล้วนกที่เหลือลุงปุ่นก็จะทำเป็นนกย่าง แบบถนอมอาหารเนี่ยนะ เอาไว้กินในวันหน้าชีวิตของลุงปุ่นก็วนเวียนอยู่อย่างนี้มาตลอดชีวิตของแก ถ้าถามว่าลุงปุ่นเข้าวัดฟังพระเทศเกี่ยวกับบาปบุญนรกสวรรค์บ้างไหมแน่นอนละลุงปุ่นแกก็เข้าวัดเป็นประจำ แต่พอออกพ้นวัดแกก็ล่าสัตว์ต่อ แกคงฟังหูขวาแล้วออกหูซ้ายอะไรทำนองเนี้ย บาปกรรมเป็นยังไงแกไม่รู้จักแกรู้จักแต่ว่าทำอย่างไรจึงจะล่าสัตว์เหล่านั้นมาเป็นอาหารได้ แกคิดของแกเพียงเท่านั้นก็ทำให้ลุงปุ่นกลายเป็นนักฆ่ามืออาชีพที่ฉกาจฉกรรจ์มากที่สุด เมื่อลุงปุ่นอายุมากขึ้นแกก็หยุดล่าหันมาเข้าวัด เพราะลุงปุ่นคิดเพียงว่าหากเข้าวัดฟังพระเทศเป็นประจำแล้วเนี่ยเมื่อตายไปก็จะได้ขึ้นสวรรค์ แกคิดต้องแกอย่างนี้ก็ขยันเข้าวัดฟังเทศฟังธรรม ต่อมาแกล้มป่วยลงทีแรกๆก็เป็นไข้ตัวร้อนธรรมดา ก็เลยรักษาด้วยวิธีโบราณคือฝนรากไม้กินอันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยนั้น ซึ่งก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง อาการป่วยของลุงปุ่นก็นับวันจะทรุดลงไปเรื่อยๆวันไหนที่อาการกำเริบหนักแกก็จะดิ้นทุรนทุรายแสดงอาการเหมือนนกติดตาข่ายของแก พร้อมกับอาเจียนออกมาแกจะทำอยู่อย่างเนี้ยจนคนที่ไปเยี่ยมไข้พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า สงสัยบาปกรรมที่ทำกับนกนี่จะตามทันแกแล้ว ยิ่งนานวันแกก็ยิ่งแสดงอาการออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนตลอดเวลา แกจะตะโกนเสียงดังว่าหนาวหนาวหนาวแต่เมื่อห่มผ้าให้แกแกก็กลับปัดทิ้งถีบออกจากตัว ให้เอาตาข่ายดักนกของแกมาห่มแทน ทำให้ทุกคนงงแล้วก็มองหน้ากันว่าจะให้ดีหรือไม่ให้ดี ถ้าไม่ยอมเอาตาข่ายมาห่มให้แกก็จะร้องขออยู่นั่นแหละ พร้อมกับบอกว่าหนาวหนาวหนาวปากซีดตัวสั่นในที่สุดก็นำตาข่ายดักนกมาห่มให้แกแกก็เงียบตลอดทั้งคืน และก่อนที่แกจะสิ้นใจก็ยิ่งแสดงอาการเหมือนนก แกจะดิ้นทุรนทุรายใช้ทั้งมือทั้งเท้าถีบแล้วก็ตะกายหนี ขี้เยี่ยวเรี่ยราดเหม็นคลุ้งเลย แล้วค่อยๆอ่อนแรงลงแล้วก็สิ้นใจในที่สุด ก็ไม่รู้ว่าเมื่อตายไปแล้ววิญญาณของแกจะต้องไปเจอกับอะไรอีก เพราะว่าขณะยังมีชีวิตอยู่นั้นแกได้สร้างบาปสร้างกรรมไว้กับสัตว์มากมาย ถ้านรกสวรรค์มีจริงแล้วก็ลุงปุ่นก็คงจะต้องไปใช้กรรมในนรกก่อนอย่างแน่นอน เพราะว่าวิญญาณของบรรดาสัตว์ที่แกฆ่านี่มันรอคอยจะชำระความแค้นอยู่ในนรกก่อนแล้วนั่นเองแหละครับ คนชอบฆ่านี่มีอีกคนนึงชื่อลุงมี ลุงมีก็เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละครอบครัวมีอาชีพทำไร่ไถนาแต่ว่าลุงมีแกไม่ค่อยทำแกปล่อยให้ลูกเมียทำกันเอง ส่วนแกจะยึดอาชีพส่วนตัวอีกอาชีพหนึ่งนั่นก็คืออาชีพหางูไปขาย ซึ่งงูธรรมดาลุงมีก็ไม่เอาซะด้วยนะจะต้องหาเอาแต่งูเหลือมงูเห่า งูทำทาน งูจงอางซึ่งพวกงูที่ลุงอยากจะได้เนี่ยอันตรายทั้งนั้นเนี่ย เมื่อลุงมีหางูมาได้ก็จะนำมาฆ่าลอกหนังเอาไว้ขาย ส่วนลำตัวงูก็จะตัดเป็นท่อนแล้วก็เอาตากให้แห้งแต่ละเดือนก็จะมีรถจากสกลนครมารับซื้อเอาไป การล่างูของลุงมีนั้นจะไปหาล่าตามป่าทึบโดยใช้ปืนยิงให้ตรงที่หัวงูแล้วก็ยัดใส่กระสอบสะพายเข้าบ้าน แต่ก่อนลุงมีก็ไม่เคยทำอาชีพนี้หรอกแต่ครั้นพอมีรถมารับซื้ออย่างเนี้ยแกก็เลยเริ่มออกหางู จนงูที่ป่าแถวบ้านเนี่ยใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว พวกลูกเมียห้ามเท่าไหร่ลุงมีแกก็ไม่ยอมฟัง แถมยังบอกกับลูกเมียอีกว่าไอ้ที่พ่อทำอยู่ทุกวันเนี่ยพ่อก็ทำเพื่อครอบครัวของพวกเรานี่แหละ ลูกเมียพยายามบอกให้ลุงมีหาอาชีพอื่นทำ แกก็บอกว่าอาชีพนี้แหละมันเป็นอาชีพที่ทำรายได้ดีที่สุดก็อย่ามาห้ามเลย เมื่อห้ามไม่ฟังลูกเมียก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลย มีอยู่วันหนึ่งลุงมีออกไปล่างูเหลือมที่ป่าโดยออกจากบ้านในตอนเย็นแล้วก็ไปค้างคืนที่ป่า พอรุ่งเช้า คุณเกรียงไกรที่เล่าเรื่องนี้แหละหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสพร้อมกับพระเณรที่วัดก็ออกบิณฑบาต ในขณะที่เดินบิณฑบาตอยู่นั้น ก็เห็นลุงมีเอาเชือกผูกคองูเหลือมลากมาตามถนน งูเหลือมตัวนี้ตัวใหญ่มากตัวเท่าขนาดลำแข้งผู้ใหญ่นี่แหละ พอลุงมีลากงูผ่านมาใกล้ๆหลวงพ่อท่านก็บอกว่าโยม โยมเอางูตัวนี้มาแต่ไหนอะเนี่ย เอามาแต่ป่าใหญ่นั่นนะครับ โยมเอามาได้ยังไงอะเอาเชือกคล้องเอาครับ คุณเกรียงไกรมองดูงูแล้วมันยังไม่ตายแต่มันคงจะหมดแรงเพราะว่าโดนลากมาแต่ไกล ตามลำตัวนี่หนังถลอกปอกเปิกหมด หลวงพ่อท่านก็พูดกับลุงมีขึ้นอีกโยมอาตมาขอบิณฑบาตงูตัวนี้ได้ไหม โยมอย่าไปทำอะไรมันเลยมันเป็นบาปอาตมาขอเถอะนะโยม หลวงพ่อจะขอเอาไปทำอะไรล่ะครับ อาตมาเป็นพระ อาตมาย่อมโปรดสัตว์ทุกตัว เมื่อโยมไม่ให้อาตมาจะขอซื้อก็ได้ โยมจะว่าราคาสักเท่าไหร่ล่ะ ถ้าหลวงพ่อจะเอาผมจะขายให้หลวงพ่อ300แล้วกัน ในที่สุดหลวงพ่อท่านก็ซื้องูเหลือมตัวนั้นมาไว้ที่วัด เอามาปล่อยไว้ที่ลานวัด1 วันเจ้าเหลือมก็เริ่มมีแรงแล้วก็ค่อยๆเลื้อยออกจากวัดไป วัดที่คุณเกรียงไกรอยู่นั้นเป็นวัดป่าหลวงพ่อท่านพิจารณาเจ้าเหลือมที่กำลังรวบรวมแรงเพื่อเลื้อยไปแล้วท่านก็พูดกันบอก ดูเถอะลูกเณรทั้งหลายเอ้ย งูเหลือมตัวนี้เป็นสัตว์ไม่มีพิษแล้วก็ไม่เบียดเบียนใครด้วยหากินไปตามประสาโดยไม่ทำอันตรายใคร แต่ก็ยังไม่วายถูกพวกมนุษย์มาเบียดเบียน ขอให้เจ้าไปดีเถอะเหลือมเอ้ยเกิดชาติหน้าขอให้เจ้าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐกว่านี้นะ ฝ่ายลุงมีเมื่อได้เงิน300 บาทจากพระไปแล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก็พูดกับลูกกับเมียบอกเห็นไหม การหาเงินเนี่ยถ้าเราหาถูกทางนะมันหาไม่ยากหรอก ลุงมีไม่เคยคิดว่าเงินที่แกหามาได้นะได้มาบนความทุกข์ของคนอื่น แล้วคงไม่คิดเลยว่าการ กระทำของตัวเองมันเป็นบาปอย่างมหันต์ทีเดียว วันหนึ่งเวลาประมาณ 4 โมงเย็น คุณเกรียงไกรกำลังทำความสะอาดบริเวณวัดอยู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังปังขึ้น ไม่ห่างจากตัวของท่านเท่าไหร่ ทันใดนั้นเอง ท่านก็เห็นงูตัวหนึ่งกำลังเลื้อยออกมาจากป่า กลางลำตัวมีรอยถูกยิงพยายามจะเลื้อยอย่างตะเกียกตะกายเพื่อจะหนีตาย คุณเกรียงไกรก็ไม่รู้จะช่วยได้ยังไงในขณะที่กำลังจะก้าวขาเพื่อไปเรียกหลวงพ่อให้ท่านมาดู เสียงปืนก็ดังขึ้นอีก เมื่อมองไปที่ต้นเสียงก็พบว่าลุงมีเขานั่นแหละเป็นคนยิง ครั้นมองไปที่ตัวงูนั้นกระสุนมันเจาะเข้าที่หัวเละนอนสิ้นใจอยู่ตรงนั้นไปแล้ว ลุงมีเดินเข้ามาถึงงูไม่พูดอะไรเอามือจับหางงูแล้วก็ลากออกจากบริเวณวัดไป ปล่อยให้คุณเกรียงไกรยืนตะลึงอยู่เพียงคนเดียวนะ คุณเกรียงไกรก็ไม่คิดอะไรนอกจากคิดว่าสักวันเถอะเดี๋ยวกรรมจะต้องตามสนองคิดเป็นอย่างนั้น เสร็จแล้ววันนั้นก็มาถึงในเช้าวันหนึ่งลุงมีออกไปล่าสัตว์เลื้อยคลานอย่างเคย ตอนเย็นก็กลับมาพร้อมกับงูเห่า2 ตัวพอมาถึงบ้านก็รีบจัดการเอางูเทออกจากกระสอบ ด้วยความไม่เฉลียวใจลุงมีคิดว่างูเห่า2 ตัวนั้นตายหมดแล้ว แต่ว่างูเห่า2 ตัวนั้นมันยังไม่ตายมันก็พุ่งเข้ากัดที่ขาลุงมีทันที ด้วยสัญชาตญาณลุงมีก็ใช้ด้ามปืนลูกซองฟาดงู2 ตัวนั้นตายสนิท ลุงมีไม่ยอมไปหาหมอรักษาแผลที่งูกัด แกใช้ยาพื้นบ้านรักษาจากวันนั้นเป็นต้นมาแกก็เริ่มป่วยหนักลงทุกวันทุกวัน จนเดินไม่ได้ขาสองข้างเกร็งงอเข้าไม่ได้เลย แล้วก็นอกจากจะงอไม่ได้แล้วผิวหนังยังแตกตกสะเก็ดลอกออกเป็นเกล็ดเกล็ดเหมือนกับหนังงู เป็นที่น่ารังเกียจของชาวบ้าน ต่อมาลุงมีก็เป็นมากจนลุกนั่งไม่ได้ได้แต่นอนอย่างเดียวจะไปไหนก็เลื้อยตะเกียกตะกายไปเหมือนงู ตาก็มัวมองไม่เห็นหูก็ไม่ได้ยิน คงจะเป็นเพราะพิษงูทำลายเส้นประสาททุกส่วน และคงจะเป็นด้วยกรรมที่แกก่อไว้มาตามสนองด้วยแน่นอน อันนี้เป็นความจริงเหลือเกิน ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไปว่ากรรมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับใครทำกรรมอะไรไว้ย่อมได้รับผลกรรมนั้น เหมือนชีวิตของลุงมีทุกวันนี้ที่ได้แต่นอนรอวันที่พญามัจจุราชจะมาเอาดวงวิญญาณเท่านั้นเอง เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ